วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันอุโบสถ วันสิ้นปีวันนี้เป็นวันเดือนสิบสองเพ็ญ ในเขตฤดูฝน แปลว่าจบ เขตฤดูฝนในวันนี้ แล้วก็กฐินที่จะทอดก็ทอด วันนี้เป็นวันสุดท้าย ต่อไปถึงจะจัด ทำบุญใหญ่ขนาดไหนก็จะว่าเป็นผ้าป่า แต่ว่ากฐินไม่ได้ หมดเขตกฐิน แล้วก็เป็นวันอุโบสถ ของพวกเรา เป็นวันพระใหญ่ แต่ถึงยังไงก็ตาม พวกเราทุกๆท่านนะพระ น้องหนุ่งทั้งหลาย พระสงฆ์ทั้งหลาย ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตั้งอกตั้งใจศึกษา ในหลักพระธรรมวินัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระน้อยพระหนุ่ม หลวงพ่อเองอยากจะให้ เนี่ยนะเรื่องปฏิโมกข์อย่ามองข้าม เรื่องปฏิโมกข์อย่ามองข้าม ให้พวกเราใส่ใจในพระปฏิโมกข์ ไม่เหลือวิสัย แต่เราท่องยากแต่ที่แรกนั่นแหละ พอท่องเข้าไป แล้วมันก็ เห็นช่องเห็นทาง แล้วก็อีกสักวันหนึ่งต้องจบ แล้วในในพระในวัดของเรามีตั้งเยอะแยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระน้อยพระหนุ่มควรจะ ฝึกกันขึ้นมาแล้วนะ มีกี่องค์ก็ฝึกขึ้นมาซ้อมขึ้นมาฝึกขึ้นมา มันก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเราอีกส่วนหนึ่ง เป็นบุญกุศลอย่างมากเพราะเรา สวดพระปฏิโมกข์ให้คณะสงฆ์ ผลจากอาบัติ เราก็เป็นผู้ได้บุญกุศลจาก การแสดงพระปฏิโมกข์ในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าหากว่าพระสงฆ์อยู่ด้วยกัน ไม่มีพระปฏิโมกข์อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ ต้องแตกกระจุยกระจายถึงวันอุโบสถก็ต้องนิมนต์พระทางอื่นมา สวดพระปฏิโมกข์หรือไม่เราก็ต้องไป รวมไปร่วมอุโบสถที่อื่น เราจะอยู่เป็นผึกแผ่นไม่ได้เพราะว่าไม่มีพระปฏิโมกข์ เพราะนั้นเรื่องพระปฏิโมกข์เนี่ยเป็น จะเป็นจุดจำเป็นและสำคัญในแต่ละวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดใหญ่ที่พระมากๆอย่างพวกเราท่านทั้งทั้งหลายอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ พวกเราจะต้อง มีพระพระปฏิโมกข์ หมุนเวียนเปลี่ยนกันสวดพระปฏิโมกข์ เพราะนั้นในพวกเรา พระน้อยพระหนุ่มทั้งหลายนะ ผู้ที่มีหลายพรรษาแล้วก็มี ก็พยายามฝึกพอฝึกเสร็จแล้วก็ให้ฝึกซ้อมให้กล้า กล้าแสดง กล้าพูดกล้าแสดง ต่อไปมันก็ รู้เรื่องราว มันก็เก่งไปเองหรอก ไม่มีใครแล้วจะเก่งจากมาจากท้องพ่อท้องแม่ มันต้องเก่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมดต้อง มีความอุตสาหะวิริยะ มีความหมั่นขยัน ในการ ท่องในการสาธยาย ต่อไปมันก็เก่งเอง มันลุกมันสู้เราฝึกไม่ได้ ถ้าฝึกแล้วมันต้องได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าอ่อนแอปวกเปียกไม่สู้ใจไม่สู้แล้วก็ไม่ฝึก จะเก่งไม่ได้นะพาลูกพาหลานทั้งหลาย เพราะนั้นเรา เป็นพระทั้งทีสิ่งไหนที่มันดี เราต้องพยายาม แข่ง กับ ความที่ไม่รู้ของเราเนะแข่งกับความไม่รู้ของเราต้องกล้า ในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เป็นธรรม กล้าทำกล้าศึกษา ถ้าเราไม่ศึกษา อยู่เป็นวันๆไป ทำเป็นวันๆไปอยู่เป็นวันๆจะไม่ เออจะไม่จะไม่เด่นนะจะไม่โดดเด่น ถึงจะไม่โดดเด่นภายนอกโดดเด่นในตัวเอง กล้าพูดกล้าแสดงกล้าทำ ในสิ่งที่ถูกต้อง เออเขาถ้ามีใครใช้มาให้ทำทำได้ เออพอเราฝึกไว้ฝึกไว้ดีแล้วนะเนี่ยนะ เชื่อมั่นในตนเอง พอเรา เรา เเกิดมาทั้งทีชีวิต ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้ว หลบหลบซ่อนซ่อนหมกหมุกมุมุสีสี ไม่ แสดงออกหน้าออกตาล้ำหน้าไม่ได้นะมันต้องออกนะ เห็นไหม สถานะของหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่ออยู่ในสถานะไหน หลวงพ่อมองดูย้อนหลังของตนเองหลวงพ่อฝึก ทุกวิถีทางฝึกฝึกทุกแนวทาง อยู่กับครูบาอาจารย์ก็ฝึกอยู่กับหมู่พวกเพื่อนก็ฝึก การงานก็ฝึก วิธีการ เรื่องต่างๆฝึกทั้งนั้น ถ้าไปอยู่ในอยู่ในสถานะของตัวเองที่ออกมาจาก บ้านนอกขอกาเมในชนบทแล้วนะ หลวงพ่อเองจะไม่ไม่เป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าหากว่าเราไม่ เราไม่ใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้ ปฏิโมกข์หลวงพ่อก็ได้ สวดกฐินสวดแล้วได้ทั้งหมด แต่ว่าจะให้สวดเก่งไม่ได้แต่สวดเรื่องสวดศพหรือสวด อภิธรรมหรือสวดหลวงพ่อยอมแพ้นะ อันนี้หลวงพ่อไม่เคยเพราะไม่เราเป็นพระป่า เราเป็นพระป่าเราก็ไม่ได้เคยเข้าไปในชุมชนสังคม เราไม่ค่อยได้สวดอยู่นั่นน่ะไม่เมื่อไม่สวดเราก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาในจุดนั้น จุดที่เรายอมแพ้เราก็ยอมแพ้แต่เรียนมาแล้วก็ไม่ได้จะสวดยังไงที่ไหน เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกเพราะเราอยู่ในป่า เราก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาสิ่งไหนที่มันยัง มีความจำเป็นอยู่เราก็ศึกษาในจุดนั้นไป เพราะวิชาในโลกมันมีมากมายที่จะต้องศึกษา แต่ศึกษามาแล้วไม่ได้ใช้ ไม่ได้สวดสาธยายเราก็ไม่ไม่รู้จะเรียนไปให้ เป็นภาระ เราก็ไม่ได้ศึกษาได้เรียน แต่ตัวนั้นเรายอมแพ้นะ นี่แหละถ้าว่าตัวไหนที่เราได้ใช้ในวงการกรรมฐานเนี่ย เเราต้อง อย่าให้ด้อย อย่าให้ด้อยในการเป็นอยู่ ต้องสู้ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องเรียน ให้เข้าใจให้จบให้เจนจบ ในเรื่อง ที่เราจะต้องเป็นพระ กรรมฐาน เพราะนั้นให้พระ ลูกหลานทุกองค์นะที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้น ให้เป็นผู้กล้า กล้าในการกระทำคุณงามความดีกล้าในสิ่งที่มันถูกต้อง ถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วสิ่งที่มันไม่ถูกเราอย่าทำตอนนั้นทำแล้วเสียหาย เออสิ่งไหนก็ตาม นะผิดธรรมวินัยแล้วถึงจะทำในที่ลับถึงจะทำในที่แจ้งที่จะทำที่ที่ไหนๆไม่ควรทำทางนั้น เพราะอะไรมันเพราะมันผิด มันผิดต่อหลักพระธรรมวินัย ถ้าว่าสิ่งไหนถ้ามันถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยนะ นั่นแหละให้กล้านะ หลวงพ่อไม่อยากจะให้เป็นพระมุมุสีสี เออ เพราะ ให้มันถูกต้อง แต่อย่าไปให้มัน บ้าบิ่นจนเกินไป ให้รู้จักมองตนเอง หรือว่าการ พูดก็เหมือนกันพูดไม่เรื่องไม่มีจังหวะกาลเทศะ แบบบ้าน้ำลายก็ไม่ดีอีกเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าให้รู้จัก เรื่องการสิ่งควรจะพูดยังไงในหมู่ในคณะควรจะพูดยังไง ในสาธารณะจะพูดยังไง ในเรื่องที่จะต้อง จะต้องได้ที่แสดงออกในชุมชนสังคมในหมู่ในคณะ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น เราก็ต้องได้พูด หาสรรหาคำพูดให้มันถูกกับกาลเทศะนะนี่แหละ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละ ให้ พวกเราท่านทั้งหลายพาลูกพาหลานทั้งหลายนะ ให้มองตนเอง ฝึก ให้กล้า แต่ตามไม่จริงการที่จะกล้าจุดนี้นะ หลวงพ่อก็มองไม่เห็นจุดอื่นเหมือนกัน ถ้าว่าจิตใจของเรา เป็นสมาธินะจิตใจของเราเข้มแข็งนะ จิตใจของเราตั้งอกตั้งใจภาวนา จิตใจของเราแน่วแน่จิตใจของเราเป็นสมาธิมันกล้าเองส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ กล้าพูดกล้าแสดงแล้วก็พูดออกมาก็มั่นใจ ในคำพูดของตัวเองเพราะเหตุเพราะเหตุใดเพราะว่า เราได้กลั่นกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้วในเรื่องนั้นๆนะ มันออกมาจากจิตใจนะพระลูกพระหลานเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่าน เรื่องปฏิโมกข์เนี่ยหลวงพ่อไม่ให้มองข้ามนะ ถึงยังไงหลวงพ่อเคยย้ำไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่ครั้งนะเรื่องพระปฏิโมกข์เราไปอยู่ณสถานที่ใดเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เราก็รู้จักวิธีการ แล้วเรารู้จัก สวด อักขระนะ อักขระ เพราะว่ามันพระพระฟังหลายๆองค์นะ แต่เราออกอักขระผิดเนี่ยดูแล้วมันออกมามันผิดนะ เออถ้าหากว่าผู้ที่เคยสวดปฏิโมกข์ไปแล้วนะ ถึงยังไงยังไงมันก็ออกอักขระเนี่ย เออมันจะได้ดีกว่า ที่พระที่ไม่ได้สวดพระปฏิโมกข์นะ เพราะนั้นเรื่องออกอักขระ เสียงรอเสียงรอเสียง สูงเสียงต่ำเสียงอะไรออกมาเนี่ย มันมันมันดูดูแล้วมันจะ น่าฟัง เพราะอะไรเพราะว่าเราได้เคยฝึก สวดพระปฏิโมกข์ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ เรื่อง มองปาฏิโมกข์นะอย่ามองข้าม คือเป็นหน้าที่นะให้เป็นหน้าที่ของพวกเรา แต่สำหรับพระผู้เฒ่าก็ไม่ว่ากันละเราจะไปฝึกเมื่อแก่ก็ไม่ได้ ให้ฝึกภาวนานะพระผู้เฒ่านะให้ตั้งอกตั้งใจภาวนา ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเร่งรีบ เพราะ ชีวิตของเรามาถึงปูนนี้แล้ว เราจะไปทิ้งทิ้งทิ้งขว้างขว้างกับสิ่งเราอื่นมากเกินไปก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน ต้องรู้จักอันไหนควรอันไหนไม่ควรจุดนั้นก็ใช่ จำเป็นแต่เรื่องจิตตภาวนาของเราเนี่ยจำเป็นมากกว่านะ อันนี้เรื่องจิตตภาวนาเนี่ยเป็นหัวใจของเราที่เข้ามาบวชในคราวนี้ครั้งนี้ เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่เราจะเอา ให้พ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถึงแดนพระนิพพานให้ได้ เรามองดู ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็น ล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง โลก มองดูโลกล้วนเป็นทุกขัง มองดูโลกล้วนเป็นอนัตตา ให้มองไป ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ใดๆในโลกล้วนทุกขังโลกใดๆในโลก โลกนี้ล้วนเป็นอนัตตา ให้มองเป็นไตรลักษณ์ทั้งหมด อันไหนคือเป็นของจีรังถาวรอันไหนคือของมั่นคง อันไหนคือความสุขที่แท้จริง อันไหนคือตัวตนของเรา มองซิ มันมองเข้าไปส่วนลึกของหัวใจถึงจะไม่พูดออกปากให้ใครใครได้ยินได้รู้ แต่ในใจของเรานะมองเวลาไหนก็ให้เห็น ทุกอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตในใจของเราตลอดเวลามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับเท่านั้นนะถ้ากิเลสขวางเนี่ยมันมันจะไม่ยอมรับนะ ถ้ากิเลสมันขวางอยู่ในจิตในใจมันจะไม่ยอมรับ มันจะต่อต้านอยู่อย่างนั้นนะถ้าหากว่ามีสมาธิ ปราบ จิตใจมันนิ่งแล้วปราบกิเลส สยบลงไปใน กิเลสมันสยบลงไป เพราะเอาธรรมะเข้าไปปราบมันอยู่ในความสงบแล้ว จิตใจเป็นอิสระพอสมควรคือจิตใจผ่านสมาธิเนี่ยคือจิตใจ ผ่าน ผ่าน กิเลสไม่เข้ามาครอบงำมากนะตอนตอนที่จิตใจเป็นสมาธินะ จิตใจเพราะว่าถอยห่างออกไป มันอิสระขึ้นมา ช่วงช่วงจิตใจเป็นที่เป็นสมาธินะ จากนั้นเมื่อจิตใจที่เป็นสมาธิแล้วนะเราจะมองเห็น เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเห็นได้ชัดนะ แต่ถึงยังไงก็เถอะนะถ้าว่าไม่เป็นสมาธิล่ะหลวงพ่อยังไม่เป็นสมาธิเราก็พิจารณาก่อนก็ได้นะ เอออีทุงอีลังอีนางพันตุงอีลุงพันตังไปเรื่อยเนาะ อีกสักวันหนึ่ง แยงผิดแยงถูก ต่อไปมันจะถูกเองนะ เพราะอะไรเพราะมัน มันใช้ปัญญามันไม่เหนือปัญญาของเราไปได้หรอก เพราะมันเห็นจริงๆเข้าไปแล้วมันก็รู้ มันรู้จริงเห็นจริง แต่ถ้าว่าเป็นจิตที่เป็นสมาธินะอันนั้น จะดีกว่าเลิศประเสริฐกว่าเพราะนั้นท่านจึงให้มีสมาธิเป็นพื้นฐาน สมาธิเป็นเบื้องต้น ในเมื่อมีสมาธิเป็นเบื้องต้นแล้วจิตใจผ่านความสงบแล้วนะ นำมาพิจารณาทางวิปัสสนาจะเป็นพิจารณาเป็นอนิจจัง เป็นทุกขังอนัตตาอสุภะปฏิกูล ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ พิจารณาเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา พิจารณาเป็นเอามรรคแปดสัมมาทิฏฐิคืออะไร สัมมาสังกัปปะวาจากัมมันตะอาชีวะวายมะสติสมาธิ คืออะไร อริยสัจสี่ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์นั่นคืออะไร กามตัณหาภวตัณหานั่นคืออะไรคืออะไร มรรคะที่จะมาแก้ นั่นคืออะไร จนถึง ได้ สำเร็จวิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติญาณวิมุตติญาณทัศนะจนรู้แจ้งเห็นจริงตัดขาด ทัศนะไปว่ารู้แจ้งเห็นจริงแล้วแน่นอนนะ วิมุตติญาณทัศนะคือความหลุดพ้น ของจิตใจจากบ่วงคือกิเลสราคะโทสะโมหะ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะอันนี้คือ หน้าที่ของพวกเรา ที่เป็นนักพรตนักบวชที่มาอยู่ป่าดงพงไพ่ มาเสี่ยงอยู่อย่างนี้มาอยู่ตามลำพังอย่างนี้ ต้องพยายามฝึกนะ แต่ละวันแต่ละเวลาเดินจงกรม นั่งภาวนา อย่าได้ ละเลย สิ่งภายนอกหมู่ให้ทำอะไร ในหน้าที่อยู่เวรเราก็ทำให้หน้าที่ให้ดีที่สุด เมื่อออกจากเวรในการทำนั้นมันมีเวลาต่างเยอะแยะ เราก็ข้ามกระโดดเข้าทำหน้าที่นั้น เราทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด ให้เรื่องภาวนาเนี่ยนะเราพยายามภาวนาเดินโยกมนั่ง เดินโยกมทั้งวันอย่างตั้งหลวงพ่อยังพูดว่าให้ตั้งจิตอธิษฐานนะลูกหลานนะนะ คือตั้งจิตอธิษฐานถ้าเราไม่ตั้งจิตให้แน่วแน่นะมันหล่อแหละนะ หล่อแหละโลกเลกโลเลผลในสุดก็เหลวไหล ล้มเหลวฮะ เออมันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นเราต้องเข้มแข็งพอเข้มแข็งเราตั้งจิตอธิษฐาน ในวันนี้ข้าพเจ้าจะอดอาหาร ตลอดยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงวันนี้ตั้งแต่ตีหนึ่งมานะ ตั้งแต่ตอนเช้ามาข้าพเจ้าจะให้สติอยู่กับตนเองให้มากที่สุด จะไม่ให้เผลอ อยู่ตามลำพังดูดูตลอดเลย ไม่ให้มันออกไปข้างนอก ถ้าสติอยู่กับตัวเองอยู่มากๆมันไม่เป็นบ้าหรอกมีแต่จิตปรุงฟุ้งปล่อยจิตปล่อยใจออกไป เออแล้วเหยคิดไปที่ไหนก็ไม่รู้คิด เออปล่อยจิตใจออกไป จนไม่รู้ว่าอยู่ตัวเองอยู่ณสถานที่ใด จนเขามาตบไหล่เอิกเอิกยังค่อยสำนึกว่า ตัวเองอยู่ที่ใด เออสติยังค่อยกลับคืนมาหาตัวเองอันนั้นใช้ไม่ได้นะ เสียหายส่งจิตออกนอก ถ้าว่าจิตอยู่ในกับตัวเองนะมีแต่ดีทั้งนั้นนะ พาลูกพาหลานนะให้บังคับดูนะ ให้จิตอยู่กับตัวเองให้สติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ให้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างที่ว่านะ นี่คืออธิษฐานก็คือตั้งใจมั่น ไม่มือไม่ใช่อย่างอื่น ถ้าพูดเป็นตั้งจิตอธิษฐานนะเหมือนกับเรามันอยู่ห่างไกล ห่างไกลเราแต่ตามไม่จริงในความหมายนะคืออธิษฐานคือตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นที่จะทำจุดนี้ ที่จะทำจิตให้สงบที่จะให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเอง ในเมื่อมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองจิตใจก็จะรวมนะทีนี้ พอจิตใจรวมสงบลงไปแล้วเป็นหนึ่งพอจิตใจรวมสงบ เป็นหนึ่งเป็นพื้นฐานนะทีนี้นำมาพิจารณาอย่างที่หลวงพ่อได้พูด พิจารณาครับความถึงความตายก็เห็นความตายชัดเจน พิจารณาอสุภะก็เห็นอสุภะชัดเจนพิจารณาถึงกระดูกก็เห็นกระดูกชัดเจน เออเป็นชนะเห็น ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็เห็นชัดเจน มันชัดทั้งหมดเลยเพราะอะไรเพราะจิตมันนิ่ง จิตมันอยู่จิตมันหยุด มันมองเห็นได้ เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ เรื่องสมาธิเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญเป็นพื้นฐานเบื้องต้นทีเดียวเรา เมื่อเราจิตของเราเป็นสมาธิดีแล้วนำมาพิจารณา ทางวิปัสสนาก็เป็นเป็นปัญญา เออเห็นปัญญาที่แท้จริงขึ้นมา เออจิตนั้นมันจิตใจมัน หมุนเลยท่านเนี่ยเออคล้ายๆว่ามันหมุนมันเชื่อมั่น เออมันพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไตรลักษณ์ จิตใจของเราลุ่มหลงมัวเมาเรื่องอะไรเนี่ยเห็นกายเห็นใจเห็นใจเห็นกาย เออมันจะมองเห็นเพราะจิตใจของเราใจสงบคืออะไรก็คือตัวผู้รู้คือนามธรรมแล้วมันสงบ มันไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านนะ ในเมื่อจิตใจตัวนั้นไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านมันพิจารณากายก็เห็นกายชัดเจน จากนั้นก็ย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจของตัวเองก็เห็นชัดเจนอีก ใจมันนึกคิดเรื่องอะไรในขณะนี้เดี๋ยวนี้นะ มันก็มองเห็นได้ชัด ในเมื่อจิตใจของเรารวม เป็นสมาธิเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ การบวชมาคราวนี้ครั้งนี้นะมันเราไม่ได้มุ่งหวังอะไรทั้งหมด เมื่อมุ่งหวังมรรคผลนิพพาน ตามอริยประเพณีตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวให้พวกเราเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกทั้งทุกๆองค์นะให้มีความมุ่งมั่น และก็พร้อมกันวันพรุ่งนี้ผมก็ออก หลวงพ่อเองจะได้ออกไปธุระกับ หมู่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์กลุ่มหนึ่ง ก็ขอให้พวกเราทุกท่าน อยู่ด้วยความอยู่ด้วยกันด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีให้รักเมตตากันนะ เหมือนกับพ่อนะผมเนี่ยเป็นพ่อเป็นเจ้าอาวาสนะ พอจะหนีออกจากวัดเนี่ยผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะนะ กลัวลูกหลานทะเลาะทะเลาะกันทั้งที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ แต่ที่ยังอดห่วงไม่ได้เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆองค์นะ ที่เขามาอยู่ศึกษา ผมถือเสมือนเป็นอวัยวะของผมเองเหมือนกับแขนตีนมือของผมทั้งหมดพวกท่านทั้งหลาย ถ้ามีอะไรขาดเหลือขาดตกก็บอกมา ผมไม่ได้ เป็นห่วงอย่างอื่น เรื่องปัจจัยสี่ พวกเรา เป็นไปได้แต่ถึงยังไงเรื่อง ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเรื่องศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นแหละให้พวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าพวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจใน เรื่อง ศีลสมาธิปัญญาเรื่องอย่างอื่นมันไม่มีนะพาลูกพาหลานนะ แต่หากว่าเราส่งใจออกไปข้างนอกมอง กันในแง่ร้ายมองกัน เอ่อที่ว่าคนนั้น มีอย่างนู้นคนนี้มีอย่างนั้นเอาไปมากระทะเลาะกันได้ง่ายๆแต่หากว่าทุกคนมองถึงมรรคถึงผลมองถึงจุดหมายปลายทางของเรา เราบวชมาเพื่ออะไรมาอยู่จุดนี้มาปฏิบัติธรรมตรงนี้ เออมาเพื่อหามรรคผลนิพพาน ถ้าเราจะหาทางโลกเราไม่ควรจะอยู่อย่างนี้เราควรไปหาทางอื่น ตรงนี้ไม่ใช่หาหาอติเรกลาภไม่ใช่หา เออ วัตถุภายนอกหาใจเท่านั้นหาใจเข้าสู่ธรรม ขันสนอ หันใจ หาเอาจอกเอาใจขันเข้าเข้าสนอเข้าหาธรรม ใจมันปุงฟุ้งออกไปข้างนอกเนี่ย เอาสมาธิจับสติจับให้เป็นสมาธิ เนี่ยแหละเรา เพื่อจุดนี้ในมาบวชในคราวนี้ครั้งนี้ แต่เมื่อเราทำได้เมื่อจิตใจของเรา บริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วไม่มีอะไรที่จะมี ที่จะเหนือกว่าเลิศประเสริฐที่สุด นัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสงบคำนี้เป็นเป็นระดับขั้นตอนนะสงบน้อยนึงก็มีความสุขในระดับหนึ่ง จนขนบสงบราบคาบนะคือหมดจดจากกิเลสกิเลสไม่มีในจิตใจ อันนี้แปลว่า ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจุดนั้นนะเป็นความสุข อันเป็นอมตะเป็นความสุขที่ยั่งยืนเป็นความสุขที่ไม่กลับกรอกนะ ถ้าว่าเราเอาให้ราบคาบถอดถอนกิเลสภายในใจของเราได้ นั่นแหละอันนั้นคือความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในใจของเรา แต่ถ้าหากว่าเรามีความสุขเรื่องสมาธิ เสื่อมจากสมาธิ แล้วก็ความทุกข์มันก็เข้ามาอีกแทนที่อีกเราก็สู้ไป สู้ปัตตูเปสู้ปัตตูเบี่ยงไปงั้นนะ ผลในสุดกันนะ เราเอาชนะมันได้ถ้าเรามีความพยายาม มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอยู่เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆองค์นะ บวชมาทั้งที อย่างน้อยก็ให้ได้จิตใจจิตใจของเราได้รับความสงบ เห็นผลแห่งสมาธิก่อนที่จะเห็น เห็นผลได้ทำยังไง ไม่ใช่ว่าอยู่เป็นวันๆเออละเหยไปเรื่อยๆจิตใจไม่จะสงบไม่ใช่นะพระลูกพระหลานนะ ต้องมีตั้งจิตอธิษฐานอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะตั้งจิตอธิษฐานคือความตั้งใจมั่น เออเอาเถอะเจ็ดวันหรือสามวันหรือสองวันหรือวันหนึ่ง ข้าพเจ้าจะทดลองดู ไม่ให้จิตใจส่งออกไปข้างนอกเลยให้อยู่กับพุทโธอย่างเดียว ขาขวาพุทขาซ้ายโธลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือใหม่ๆเราอาจจะ นับหนึ่งสองสามอย่างที่ว่าก็ได้หรือว่าเราจะพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าธรรมหายใจออกโม ธรรมโมสังโฆพุทโธธรรมโม สังโฆ พุทโธ ธรรมโมสังโฆ พุทโธ ธรรมโม สังโฆ พุทโธ ธรรมโมสังโฆ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่จากนั้นก็ยังค่อยพุทโธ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 ต่อนะเนี่ย มันล้วนแล้วแต่ทำวิธีการที่จะทำจิตใจให้สงบได้ทั้งนั้นนะพระลูกพระหลานนะ ตอนนี้ไปสวดท้ายปฏิโมกข์